สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพร์เตนาหนามคนเก็บเหรียญน,นะครับวันนี้จะขอพาพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านว่าจะเป็นปีพศอะไรติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สาคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกจุดที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้เป็นผ้าเส้นใหญ่นะครับท่าน ได้มาก็สองเดือนก่อนแล้วครับท่านสำหรับเดือนนี้นะครับท่านพอจหาเจอได้คนเล่นเอาหูอื้อทีเดียวนะครับท่านสำหรับเดือนสิบบาทอร์เซ็นตนใหญ่ปีประนี้นะครับนี่ครับเนี่ยความสวยงามครับแต่ยังไม่ได้ทําการล้างด้วความสะอาดอะไรลืมครับสําหรับเดือนนี้ครับท่านคือไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานปด้วยนะครับนี่ครับมันก็เลยมีเวลาที่ทําการล้างกับท่านเห็นรอยดาปีชัดเจนนะครับท่านสำหรับอยู่ด้านในสีทองนี่ครับก้อยไปเลยครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านผมจะลงคลิปบอกพี่ๆีเพื่อนน้องอยู่ว่า วิธีการล้างเหรียญจะล้างยังไงแบบไหนแล้วจะบอกอธิบายให้ละเอียดยิบเลยครับท่านรอคิดต่อบอะไรกันนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับแบบนี้จะเป็นเหรียญแบบไหนครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเล่มแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองล้วนๆเลยนะครับสำหรับสีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วกัท่านเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างอย่างบ้านเลยครับท่านสำหรับตัวหนังสือเนี่ยหู้สึกจะบางไปนิดครับเออนู่นครับตรงเหรียญนี้ครับ ดูใกล้ยิ่งเห็นชัดเจนนะครับท่านภูมิพลอรุณเจเดชหรือเบื้องหน้าพงท่านส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านโอ้โหกับสวยงามมากนะครับท่านรัชการที่เก้าบาลงมาลูกพงท่านดูสิครับนี่ไล่จากด้านล่างมานี่ยครับดูครับด้านล่างไล่ขึ้นมาด้านบนนี่ครับอืชัดเจนมากครับเบื้องหน้าพงท่านครับแล้วก็พระเสียรพงท่านแล้วก็ไล่ลงมาด้านหลังนี่ครับท่านเห็นรอยบุบรอยบี้อยู่รอยขีดขนยูเยอะพอสมควรนะครับท่านสหรับ รวมวุ้ลุผงท่านเนี่ยเหรียญนี้นะครับท่านก็รู้สึกว่าจะมีการสืบลอยอยู่พอสมควรครับแต่ไม่ถึงกับอะไรมากมายครับท่านเดี๋ยวนี้ครับมาดูกอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งครับดูใกล้ไปเลยครับดูไกลแล้วมันมองไม่คัดเดนนี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้รู้สึกใจโอเคอยู่นะครับเนี่ยมีรอยบุบระบี้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านไม่ถึงกระมกงามอะไรเลยครับไอ้ทุกเหรียญทุกปศนั้นมีรอยบุบระบี้หมดครับถ้าที่ผ่านกันชัยแล้วครับจะลืมว่ามันจะหลุดมือโดน หลุดมือลงพื้นบั่งแล้วก็โยนใส่กระถางซื้ใส่กระหอกอะไรก็แล้วแต่ครับใส่ถุงอะไรก็แล้วแต่ครับดูครับขอบฟนเสัาเรียบเรียนนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่ครับสวยงามกากนะครับท่านสมบูรณ์แบบทีเดียวครับแต่ก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีอย่างจุดนี้ครับรู้สึกว่าจะบุกใหญ่พอทุกคนแล้วก็จุดนี้อีกนิดนึงครับไล่ลงมาอย่างนี้ครับอือหือโอเคอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีครับเรามาดูด้านหลังครับเป็นปีผสอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยเห็นต้องดูใกล้เดีวกว่าครับนี่เห็นชัดเจนครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่ขยู่นี้นะครับท่านสำหรับตัวที่สี่หางออกมาดีเหนือนะครับท่านสําหรับพระน์เส้นใหญ่เนี่ยอักษรบิวจะอยู่ชิดกันอยู่สามตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งหางมาอม่พอสมควรครับท่านพอสองศกันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่านสองห้าห้าเจ็ดนี้ไม่ได้กิดอยู่เนืนสิ่บันดับที่หายากนะครับรท่านผลิีเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย สำหรับปี2557นี้เท่าที่ผมดูมองดูคู่มืออยู่นี่ครับตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับท่านวัดอรุณดูสิครับมีการสึกหลอไหมไม่มีครับสวยงามทีเดียวนะครับท่านก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆครับจนไปเจดีย์นี่ครับมีการสึกหล่ออยู่นะครับเหมือนกับถูกรอยขูดขีดอะไรเยอะพอสมควรนะครับท่านต่างหไม้นี่ไม่มีเลยนะครับท่านแล้วก็แม่นั้นเจ้าพยาครับท่านดูสิครับแม่นั้นเจ้าพยาจะลุนไม่ล้นแหล่อยแล้วครับนี่ตรงนี้ครับนี่ครับจะลุ่นไม่ล้นแหล่อยแล้วนะครับ ในล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลลีบินครับนี่ครับท่านสังเกตดูเรียนนี้ไหมครับว่าผิดปกติตรงไหนไหมฝั่งนี้รู้สึกว่าฝั่งนี้จะรอยนูนขอบฝั่งนี้จะนูนกอบฝั่งนี้ครับท่านนี่ครับนี่ครับสังเกตดูรับฝั่งนี้จะบางกว่าฝั่งนี้ครับนี่แหละครับเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการแบบดีนะครับท่านสังเกตดูที่ดีเลยครับท่านว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่ครับ สำหรับปีพศ2557นี้นะครับท่านของกว้างของเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ดูซับของกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมน,นะครับท่านจำนวนการผลิตน,นะครับอยู่ที่74ล้าน2 9 9 0 0 0เหรียญน,นะครับท่าน74ล้าน2 9 9 0 0 0เหรียญน,นะครับท่านในระดับดุลซีนั้นเขาให้อยู่ที่นั่นละ50บาทเท่านั้นเองครับท่าน74ล้าน ในระดับเบนซีห้าสิบาทเลยนะครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านกันใชเหรอครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงยี่สิบาทเท่านั้นเองนะครับแต่จุดซื้อขายเนี่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นสิครับอยู่ตรงนี้ครับที่ขอบเหรียญฝั่งนี้ใหญ่ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นเลขสิบเนี่ยสิบบาทเลขสิบบาทใหญ่เนี่ยสิบบาทไทยสิบบาทอัลบิกเนี่ยเลขครับนี่นะครับจุดซื้อขายอยู่ตรงนี้ครับคือด้านบนแล้วก็ด้านล่างแตกต่างกันอย่างมากเลยครับท่านเรามาดูด้านนี่ครับเช่นกันครับ นี่ครับบนตระเสีิยวงชันนี่บางนิดเดียวครับส่วนดูด้านล่างนี่ที่ปลายเลียเก,ก้ามานี่ครับใหญ่ครับนี่นะครับจุดซื้อขายอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีแบบนี้นะครับหนึ100่งร้อยถึงสองร้อยบาทนักสะสมให้เต็มเต็มเลยนะครับ